หุยเอาไปเติมเกมดีกว่า
เฮ้ยเพชรเป็นอะไร เราทำเงินที่แม่ให้มาจ่ายค่ารถหายอ่ะ แล้วมันเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่แม่มีแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้คุณครูช่วยประกาศหาให้ก็ได้เดี๋ยวก็มีคนเจอ
เราทำแบบนี้ไม่ได้ ถ้าเราทำแบบนี้ เรามันก็โกงชัด ๆ โกงเงินของคนอื่นไปใช้เรื่องไร้สาระของตัวเอง น่าอายขายหน้า ใครรู้เค้าคงไม่มีใครคบเรา ครูครับ ผมเก็บเงินได้ครับ
เกตเธอเป็นคนดีมากๆเลย ไว้เดี๋ยวครูจะประชาสัมพันธ์หาเจ้าของให้นะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นะคะ เด็กชายพลพลพิมพาพันธ์เก็บเงินได้จำนวนหนึ่ง หากเป็นของนักเรียนคนใดให้มาติดต่อรับได้ที่คุณครูประภาพรค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครูคะครูคะเงินของหนูเองค่ะ
ทำไมเธอเอาเงินมาเยอะจังเลย
เอามาจ่ายค่ารถรับส่งนักเรียนค่ะ
อ๋อจ้า
ขอบคุณค่ะ เกตเราขอบคุณเธอมากนะ ถ้าเกิดเราไม่ได้เงินคืนนะเราเดือดร้อนแน่ๆ
ไม่เป็นไรครับ
ดีมากเลยเกตเธอจำไว้นะ คนดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง
ครับ
เราจะไม่ทนต่อการทุจริต